สวัสดีครับการบันทึกรายการค้าวันที่ 12 มกราคมนะครับ
รูปนี้มีการเอฟเฟกต์ มัน ที่มันรู้ตัวเลยว่ารูปนี้
สั่งซื้อชุดโฮมเธียเตอร์จำนวน 2 เครื่องนะครับ เครื่องละ 22,000 บาท จากบริษัทโซนี่จำกัดนะครับ ให้เลือกระบบซื้อและสั่งซื้อนะครับ กดปุ่ม Workflow นะครับ เลือกที่ใบสั่งซื้อนะครับ
เอารถมา
กดปุ่มโอเค กดปุ่ม F3 นะครับ เพื่อเพิ่มรายการ เลขที่กับเลขที่อ้างอิงนะครับ ไม่ต้องคีย์ระบบจะคีย์ข้อมูลโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนวันที่นะครับ ก็จะเป็นวันที่ 12 นะครับ 01 54 ชื่อย่อผู้ขายนะครับ ให้กดจุดแล้วกด Enter นะครับ เป็นบริษัทโซนี่จำกัดนะครับ กดปุ่มเลือก ต่อไปรายการสินค้านะครับ ชนิดของสินค้าให้กดจุดแล้วกด Enter นะครับ เป็นรหัสชนิดสินค้าก็คือ 1 ครับ สินค้าสำเร็จรูป ส่วนรหัสนะครับให้กดจุดแล้วกด Enter เลือกชุด Home Theater นะครับจำนวน 2 เครื่อง ราคาเครื่องละ 22,000 บาทนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ เมื่อทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม F10 เพื่อทำการบันทึก ระบบจะถามว่าพิมพ์หรือไม่นะครับ ให้กดปุ่ม No นะครับ แต่ในการทำงานจริงนะครับ ก็จะสั่งพิมพ์ออกมานะครับ ในที่นี้กดปุ่ม Escape นะครับ เพื่อยกเลิกข้อมูลนี้ให้กดปุ่ม Yes ครับ กดปุ่ม Escape อีกครั้งหนึ่งครับ